ชาวเน็ตตาดีสะดุดตาหน้าผากน้องเอลิเซียทายาทแพทริเซียโนตหลังคลอดนับว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อเช้าวันนี้นางเอกสาวอย่างแพทริเซียกูดคลอดทายาทหมื่นล้านน้องเอลิเซียแล้วขาวชมพูจังมาม่กข่ามกลางคนในวงการบันเทิงที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างล้นหลามโดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวระบุข,ข้อความว่า welcome to the world a l ลิเซียอัลเ e อร์สวีทเบบี้เกิลบอลออนเดอะสิบหกทีเอชออฟจูนแอดสามสิบแปดวีบวกสองเดวีอาร์โซเกตฟูทูฮยูเฮวินลี่อินอน้องเอลิเซียมาแล้วค่าทุกคนนนปปป้าตั้งชื่อให้คล้องจองกับมามีเลยหนูเกิดวันที่16มิถุนายนหกหกทำน้ำหนักได้3ามพกรัมแล้วตอนนี้หนูกินเก่งนอนเก่งสุดๆเลยค่ะและต้องบอกว่าล่าสุดชาวเน็ตตาดีสะดุดตาหน้าผากน้องเอลิเซีย ขายาตหมื่นล้านแพทริเซียโนอหลังคลอดซึ่งงานนี้น้องเอลิเซียก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องมีขวัญข้างหน้าบนหน้าผากน้องมีขวัญข้างหน้าสวยมากค่ะลูกชายเราก็มีขวัญตรงหน้าผากไม่ดื้อค่ะแถมฉลาดด้วย